ได้ใส่เลข 5 ตลอด
ฮีดเป็นอยู่บ่ สบายดี สบายดีพี่น้อง ขนมฮ้านลุงคงก็จั่งฮ้านลุงคง เออ เมือแล้วบ่ พี้แหละเฮ้ย
พี่น้อง
โอ้ เฮือนพ่อลูกเจ็ดนี่บ่ดำเนินการต่อเลย
มื้อนี้ไปหยัง พาน้องเข้าบ้านเฮ็ดหยัง
เข้าบ้านตัดผมนำป้าหลัง
เข้าบ้านพาน้องไปโกนหัวโกนผมนำป้าหลัง บอกป้าลุงนะแม่ โอ้ ลาวก็จักว่าลาวเอาส่ำนี้ก็บ่จักเป็นนี่เนาะ
มาจักแล ถามลาวเบิ่ง โห ลาวมาอยู่เองเลยเนาะ
ตาดีโลดได้ตาเด้
หาเงินซื้อเอง
ต่อจื้อให้ ให้ได้ตัวดีดีอยู่ตา
ขี้ตาอยากผูกดุ บ่ได้โทรถามหมอยิ้มเนาะ มื้อใดเอาเมือสักยานี่
ตา ตาดูว่าให้โนตาตาเอง
เอื้อยยังว่าบ่ได้ไปสักอยู่โฮงหมอ เอามาสุขศาลาแล้วเขานัดแล้วฮู้มื้อไปเนาะเฮ้ย อันนี้อยู่โฮงหมอเขาสักยาให้แล้ว
นั่นเด้
บ่เล่น
สักยานะ วันที่เดือนปีเขาบอกข้างใน
เขาเขียนใส่บ่ เขาเขียนใส่ในแซเขาเห็นแต่มื้อนัดอัน เออ ข้อยบ่ได้กวดเบิ่งเนาะ หากข้อยก็เบิ่งแล้ว ข้อยเห็นแต่มื้อนัดอัน ในปึ้มสีชมพูบ่ หรือในไสเขานัด
เออ ปึ้มสีชมพู
บ่ ปึ้มสีชมพูนี่มีแต่นัดอัน สุขศาลานัดไปอัน ฝากท้อง ข้อยหาเบิ่งแล้วบ่มี นัดไปสักยาค่ะ
อ่ะ ใบเขาถือไปหั่นเด้
ใบถือไปก็เป็นใบแจ้งเกิด
ในใบแจ้งเกิดเลยก็บ่จัก
เลยใบแจ้งเกิดก็ใบแจ้งเกิด โอ้ แดดลูกเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจ้ำให้แม่ในสองขีดนี่
นี่
เออ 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 จ้ำ
สบายดี
มาฮอดนี่ปลาลังเลยพี่น้อง เจตู้เย็น
หน้าตาก็คล้ายๆ กันนะเด้
เด้อ เฮาสิให้เบิ่งรูป เอามาด้วยโทรศัพท์นะ
โคตรโห จะแย่
โทรศัพท์ข่อยตัวนั้น
มาสิคือมีหยังน่ะ บ่ได้มีหยังเลย
อ้าว เขาเว้าให้ข่อยเห็นกระเต็กเลยค่ะว่า มันให้ลูกดีว่าซั่น คันงัวนี่เขาซื้อนำแม่ เขาซื้อนำลูก เขาบ่ซื้อนำแม่ว่าซั่น
ได้ลูกดี
ให้ลูกดีว่าซั่น
ก็มันคือซอแต่ของว่ะ
บ่ ตัวนี้ธรรมดาอยู่ ตัวนี้เห็นเต็กแล้ว
มันกล้องเอ้ยน่ะคือเพิ่นดีอยู่นะ
มันหน้าจอมันมัวหน่วยนี้นะ รุ่นใด อ้าว แม่ใหญ่ไลสิไปหาขายเครื่องบัดนี้
ว่านี่กูสิจีกเสื้อตัวนี้บ่นุ่งเสื้อตัวนี้ไปบ่มา จะจีกเสื้อทีมเอง
<laughs> ตัวใดแจ่ม
ตัวนี้แจ่ม
น่ะ
ตัวนี้มันตัวใดบ่ ยี่ห้อหยังวะ อีรวยอีนี่ซุ อียังพืดไอ้ตืดอยู่ ดูไขมันมันซ้ำมันสิอ้วนขึ้นกว่านี้อีก มันบ่ม่อนจักดี คันมันม่อนน่ะคือบักเดียวนั่นแหละ
บ่
ม่อนน่ะมันเบิดไขยืดเด้ คือน่ะคนบ่เรียนอันนี้ดู มึงสังเกตตัวนี้เด็กน้อย
มาให้ฝรั่งวิเคราะห์เบิ่ง
นี่ๆๆ เห็นบ่
มันเป็นหยัง
มันผืดๆ ในมือน่ะ มันสิดืบอีก
มันสิใหญ่ มันสิตุ้ย
ไขมันเด้ มันสิอ้วนเด้ คันมันไปแล้วไปแล้วนะ โอ้ย ปลาดุกเอ็น อันท้องเหลือมๆ มองๆ
ท้องเหลือมๆ นะ บ่มีอิหยังนะ
ปลาดุกเอ็นเลยนะ เห็นบ่นะ อีนุ้ยนะ
เฉพาะอีหมด อีลูกอีหลับมันสิเป็นแบบจะเว้าหั่นแหล้วมัน
โอ้ย ลูกก็มาลอยมาลอยแล้วแหละ ก็แล้วแล้วแหละนั่นนะ ก็ปลาดุกเอ็นเลยล่ะ บ่ดิวน่ะ เหลือมๆ ในท้อง
ชมตีนออกเบิดแล้ว
ผืดๆ ได้หมดเลยนะ มันเป็นแบบกระตุยกระตุย มันเป็นแบบคือไขมัน
แข้งขาน่ะ
เหนียวในมือนะ
มันเหนียวในมือนะ เออ เด็กน้อยเกิดมาน่ะ มันเหนียวๆ เดินมือเดียวไขมัน
มากับอีฝรั่งก็ส่วนเอาโลด
ส่วนอยู่ไส
ส่วนเอาอันนี้แหละ
หนาวดูเสียวัตถุเอ้ย
มันเป็นตุ่มมันแพ้อากาศ
กินนมกล่องอยู่บ่
บ่ได้กิน
กินแต่นมแม่
กินแต่สามมื้อนมเฮาบ่มานั่นแหละ
เออ อย่าไปให้มันกินแต่นมนะ
เสียดายเงิน
เปลือง
บ่มีเงินซื้อให้ บ่ไหว อีฝรั่งใครแน่เงินหลาย
โอ้ย หลายก็คือบ่ตูดคือกันนั่นแหละ
ขนาดอีฝรั่งหลายก็ยังตูด เฮาผู้บ่มีสิส่ำใด
เกลี้ยงตูดเลย
เลี้ยงบักคิวน่ะเบิด 200,000 บาท
ผมน่าจะคือน้อยเลยคือสิตัดว่ะ บ่เข้าใจ
เอาก็ตัดเดือน เอาเดือนไฟมันเด้ ตัดเอาหีดมัน น้อยก็ต้องตัดเอาหีดเอาคองมันเด้
คือมืออึดมาอยากแท้บ่
บ่ตัดมันแฮงบ่มีได้เออหลัง
ว่า
ตัดมันแฮงมา
คนยัง คนนี้ยังคืออึ่งที่สวยว่ายังกระเสยอะอันนั้นน่ะ
เสยแล้วคันอยู่ในมือน่ะ
ฮะ คันเอาคันปงมันพิษมันบ่นี่
ก็บ่ผิด หากะตื่นนั่นแหละ
น่ะ พิษแล้วน่ะ พิษอาจารย์แล้วนั่นน่ะ
แล้วแหละพี่น้องโกนหัว ฝรั่ง นี่ บ่ได้มาแวะเฮือนตัวเองเลยนะนี่นะ จะหน่อยจากมือขึ้นเอามาขาม มาหานางปีใหม่ เฮ้ยนุ่ง เออ มันอัน เองส่งเองซื้อมันใหญ่โพด เองสิไปหาซื้อส่งตัวน้อยมาให้ลูกนี่น้อง
เออ เด้งกันแหละ
อันนี้บ่หนาคนซื้อปีใหม่เนี่ยเบิ่ง เบิ่งหาสะบือคือสวยแท้เฮ้ย เออ สะบือหมอนี่เศร้าไว้
บักนาวแตก
เศร้าไว้ก็ลูกเองเนาะ
บักนาวมันแตก อุ้ย แล้วยังบ่เศร้าบ่
เศร้าแล้ว
สบายดีนะ
ป้าพี่น้อง เออ คนซื้อปีใหม่บ่อันนี้นะ ปีใหม่สบายดีเด้อปีใหม่ เฮ้ย มันยาวเนาะ มันก็ยาวคือกันเนาะ ผู้นี้เกิดก่อนหนึ่งมื้อ เอ้ย แข่งเพื่อหานะ คนมันคนละห่างกัน หมอนี่สิเป็นคนจอย หมอนี่นะเนาะ สิเป็นคนจอย เออ คนแข็ง คนจอยๆ เหี่ยวๆ อันนี้นะ อันนั้นน่ะสิอุปุอะปะ อันนั้นน่ะ เห็นบ่เอื้อยนะ ขึ้นอู่เบาะก็เบิ่งดู
เอาเบาะไปซัก
เป็นตาซังเพิ่นก็พอเพิ่น หากะเห็นได้เฮาน่ะป้าเอ้ย เฮ้ย โตคือบ่ตัดเล็บให้ลูกแน่ เล็บตีนนี่นะ ยาวไวๆ ได้
โอ้ย เล็บมือคือกัน
อันนั้นคือกัน เล็บ
ยาวไวๆ
นี่ก็สบายดีกล้องอยู่ที่
พี่น้อง มาหาแม่จ่อย
พี่น้อง คนมาเยี่ยมยาม
สิได้อันนั้นแล้วนะ บัดนี้เพิ่นสิได้ลูกน้อย ตูมพาดบ่าอยู่บ่เฮ้ย เออ
โอ้ย เลยนี่
พ่อจะว่าแม่ลูกกันนะว่าซั่น
จำไม่ใหญ่เลยนะ
สู่กูบ่เห็นเสืออีก
มาเบิ่ง มาเบิ่ง พามาหาป้าตูน นี่มือนั่น หากะตัดให้วานนี่
คือหมุคักๆ คือ
หนักท้องมันคือบ่เห็นใหญ่ซะละ
มือเนี่ยตีนเนี่ย
มันบ่ได้แน่นได้ อันนั้นท้องคือแน่นแท้ อึตึกอยู่
จักแหละ
มือยาวแต่แขน
ยาวกว่าเอื้อย เสียงคนหายบ่
ระวังดู
คือว่าแน่นๆ บ่แม่น
แน่เราเบ่ง
เออ
เป็นใบใหม่เด้อเนาะ
เราเบ่ง
สาวปีสาวซอยังนี่
อันนี้นะ อีลาบ แม่นะตั้งหาดาด้า อันน่ะสาวนะอีซูกี้นะ บ่าวนะอีเสสวน เขาละบอก เขาพาอยากเอิ้นหยังก็เอิ้น กูสิเอิ้นอีเสสวน บักสุมว่า อีลาบกะพาอยากเอิ้นหยังก็เอิ้น กูเอิ้นอีซูกี้
โอ้ย คือลายชื่อ
อีสมอีพลนะก็อีซูกี้เบิด
บ่สู้
เห็นแล้วบ่
นั่นเรียบเนี่ยบ่ได้อุ้มนั่นนี่บ่ได้เอาเลยเนาะ
เอาลงไปป้าให้เราดำข้าวซื่อ
ๆ ถ้าผู้ชายเนี่ยเนาะ เอ้า ผู้หญิงนะ เราบ่สนใจดอก
มักผู้ชายสิยายเรียกนี่ นี่เรามักผู้ชาย
แล้วบ่อัน เราก็อยากให้วิดมือวิดตีนแล้วแม่ก็เบิ่งได้แหละ
แพงนะสุดยอดเนาะ
มาเอิ้น
คือมา มา
กันเฮ้ย
กินนม
โอ้โห เอามาเฮียงกันดู
กันเฮ้ยดู
มาเฮียงกับพี่ละวะ มาเฮียง ดึงไปไหนแม่อีร้อยนี่
ดึงมาโลดน่ะป้า เออ
ลุกมาร้อย
เหี่ยวแล้วติ บิ๊กคิง
หมอนี่แหละสิบ่อยู่ หมอสิ
บิ๊กคิงนะ มึงรู้เอาจริงเอาจังขนาดนี้บิ๊กคิง
ไม่กินกี่กัน
บิ๊ก
นิ้วตีนหมอก็งามเนาะเฮ้ย
มึงรู้นะ นอนนะ กลางคืนนี่ยาได้ ข่อยหัวอยู่จะไหวจะไหวได้
คือกันนั่นแหละกลางคืนน่ะ
ตามมันไม่มันคือจะตุ
บ่แม่นตุ้ยบ่
อ้วนวะ
บ่แม่นตุ้ยขึ้นบ่ เขาแห่งท่วงว่าตุ้ยอยู่
เอาไปปูอยู่นี่
โถ เกิดก่อนกันหนึ่งมื้อ หมอนั่นเกิดก่อน 27 หมอนั่นครบฮอบมื้อนี้แล้วนี่เนาะ คืนนี้แล้วนี่เนาะ
เออ มื้อแลงนี่แหละนะเว้ย มื้อแลงนี่แหละ
ส่งออกเลย
ส่งก็ออกมาส่ง โซดาแดง
หมอนี่มื้ออื่น หมอนี่มื้ออื่นนี่ เว้นกัน 1 เดือน
นมให้กินเลยชู
โอ้ย ก็มันก็
เอ้ยตูนบ่แม่นว่าเบื้องนี้นะจนดูดบ่ได้ ดูดแล้วสัตว์เจียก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  เบื้องนี้นะจนกินบ่ได้
เสียเงินเสียคำแล้ว
สาธุ บ่เสียอันหนึ่งก็เสียอันหนึ่ง อยากเลย อยาก
เรื่องสามโมกคักๆ บาดเนี่ย
ผู้ทางนั้น ผู้ ของหมอน่ะก็ออกมาก็ 2 โลปลาย หมอนี่ก็ออกมาก็ 3 โลปลายเนาะ เพื่อหมอน่ะสิกินได้ เฮาได้ 3 โล ซ้ำหมอนี่ หมอนี่ก็ขึ้นไปกว่า
จักโลเลยเหรอน่ะ
บ่ได้ติด เฮ้ย เขาตัวเอาไปซักยาแล้ว
ยัง
มื้อใดเขานัดอยู่
20 ปลาย
20 ปลายพุ อุ้ย เว้า
20 ปลายเลย แต่ว่าแต่เขาบ่ได้ไป 22 23 นี่ปะจ๊ะ
22 23 มื้อกี้นี่นะ
แต่เขาบ่เอาไป
โตคือบ่เอาลูกไปซักยา
เขาเอาไปซักละ
จังว่าเอ็งคิดอยู่เด้นี่เนี่ย พออีหมู่ว่าเขานัดอยู่ในไส อยู่ในใบอันน่ะบ่ โอ้ เอ็งสิมาเบิ่งใหม่ก่อนซะ
จังได๋บ่อยากซักเลย
ซักโลด
จังหลาบเว้ย
เป็นจังได๋
ซักก่อน
มันไข้